สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
พระเครื่องประจำราศีเกิด คนโบราณสร้างพระเครื่องขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เตือนสติให้นึกถึงความดีความงามความจริงแห่งคำสอนของพระบรมศาสดา เมื่อคนนึกถึงแล้วย่อมจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนเป็นการสืบทอดพระศาสนาไปโดยปริยาย แต่ปัจจุบัน วัตถุประสงค์ในการสร้างพระเครื่อง มุ่งไปในทางปกป้องคุ้มครอง และส่งเสริมผู้ห้อยพระ โดยอาศัยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ในลักษณะของการพึ่งพาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ให้บันดาลโชคลาภความร่ำรวยหรืออยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาด อันเป็นการสวนทางกับคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ที่ตรัสว่า พระองค์ทรงเป็นผู้บอกทาง ส่วนผลนั้นต้องกระทำเอง แม้อำนาจแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจะมีอยู่จริง แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ธรรม ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ดังนั้นหากไม่มีธรรมเสียแล้วจะอาศัยอำนาจแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุ้มครองตัวเองได้อย่างไร ตัวอย่างมีให้เห็นได้มากมาย คนเด่นคนดัง เจ้าพ่อเจ้าแม่ นักเลงใหญ่น้อย ที่มีพระเครื่องอยู่ในครอบครองมากมาย รวมทั้งที่ห้อยอยู่เต็มคอ แต่กลับถูกกฎหมายจับเข้าคุก หรือถูกคู่อริยิงตาย บางคนตายทั้งที่อมพระอยู่ในปาก พร้อมกระสุนปืนนับสิบสิบนัดฝังเต็มตัว ไฉนความแคล้วคลาดหรือความคงกระพัน จึงไม่เกิดขึ้นแก่คนเหล่านี้ พระเครื่องประจำราศี พระเครื่องประจำราศีเมษ ลักษณะราศี หมายถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและมีธาตุดินผสม จึงควรแขวนพระ ที่มีลักษณะตรงข้าม คือความสงบนิ่ง อันได้แก่พระปางสมาธิปางนาคปรกหรือปางถวายเนตร พระเครื่องประจำราศีพฤษภ ลักษณะประจำราศีพฤษภ เคลื่อนไหวไม่รวดเร็ว แต่มีพลังและกล้าแข็ง จึงไม่ควรจะใจเร็วด่วนได้ ทำอะไร ต้องคิดก่อนทำเสมอ ด้วยเหตุว่าเป็นคนใจร้อนเป็นทุนเดิม ควรแขวนพระประเภทมีความใจเย็น ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นคนใจร้อนเป็นทุนเดิม ควรแขวนพระประเภทมีความเย็น จะเป็นพระผงหรือพระที่ทำจากหิน พระเครื่องประจำราศีเมถุน ลักษณะราศีเป็นคนอ่อนไหว จึงควรแขวนพระที่ธาตุหนัก ได้แก่ พระเนื้อโลหะเป็นพื้นและต้องเป็นโลหะที่ผ่านการหล่อหลอมจึงจะดี ไม่ควรแขวนพระเนื้อผงหรือเนื้อดินเนื้อว่าน พระปางที่เหมาะก็คือพระพุทธรูปหล่อ เป็นพระเครื่ององค์เล็กๆไม่ควรใช้แบบครึ่งซีกหรือเป็นเหรียญยิ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญยิ่งดีใหญ่ หรือไม่ ก็แขวนพระเนื้อชินที่เป็นของพระกุ ประเภทพระร่วงยืนหรือนั่ง ถ้าหาของเก่าไม่ได้ เอาที่สร้างขึ้นใหม่ ในแบบของพระร่วงก็ได้ จะคุ้มครองป้องกันภัย และเหมาะกับโฉลกดวง พระเครื่องประจำราศีกรกฎ พระที่เหมาะกับคนในราศีกรกฎ คือ เหรียญที่มีรูปไข่ทุกชนิด จะเป็นเหรียญพระพุทธ หรือเหรียญพระเกจิอาจารย์ก็ได้ที่รองลงไป ก็คือเหรียญกลม อย่าได้ใช้เหรียญที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือมีมุมเด็ดขาด ถ้าท่านแขวนเหรียญที่เป็นเหลี่ยมเมื่อใด ท่านจะต้องพบอุปสรรคไม่มากก็น้อย สำหรับพระเครื่องนั้นควรเป็นพระเนื้อดินหรือดินผสมผง หรือพระที่ทำจากตะกั่วหรือชิน สำหรับปางนั้นให้เป็นปางมารวิชัยเป็นดีที่สุด พระเครื่องประจำราศีสิงห์ เนื่องจากคนในราศีสิงห์เป็นคนใจร้อนและเย่อหยิ่งอวดดีหัวรั้น และทำอะไรรวดเร็ว จึงเหมาะที่จะแขวนพระปางสมาธิ หรือพระปิดตาหรือปิดทวาร เพราะแสดงลักษณะของการสงบนิ่ง หรือจะใช้พระนาคปกก็จะดีเหมือนกัน เพราะไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆแต่อย่าแขวนพระนาคปกที่เป็นพระปางมารวิชัย จะทำให้เกิดความขัดข้อง เนื้อพระควรเป็นเนื้อผงหรือเหรียญมากกว่าพระเนื้อโลหะ พระเครื่องประจำราศีกัน พระที่เหมาะกับราศีกัน คือพระนางพญา หรือพระที่มีรูปสามเหลี่ยม พระนางพญาจะเป็นของใหม่หรือเก่าไม่สำคัญ หรือไม่ก็แขวนพระเนื้อผงพิมพ์สมเด็จที่มี3ชั้นเท่านั้น ถ้าเป็นเหรียญให้เลือกเหรียญที่เป็นรูปหยดน้ำเป็นเหมาะ พระเครื่องประจำราศีตุล ชาวราศีตุล มักจะชอบทำงานใหญ่เกินตัว ชอบแบกรับภาระที่หนักเกินกำลัง กลับถือว่าเป็นการท้าทาย จึงมักจะล้มลุกคลุกคลาน เพราะแบกภาระดังกล่าว ด้วยงานหนักนั้นบางครั้งก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะ พระเครื่องที่เป็นเนื้อโลหะจะมีผลดีที่สุดในการผจญภัย และถ้าเป็นปางนาคปรก ก็จะเสริมบารมีให้ดีขึ้น พระเครื่องประจำราศีพิจิก คนในราศีนี้เป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ไม่ขาดคนเมตตา แม้ว่าจะปากเสียแต่ใจคอองอาจและซื่อตรงยิ่งนัก พระที่แขวนถูกโฉลกกับชีวิตคือพระทางเมตตา เช่นพระเนื้อผงพระเนื้อโลหะ ที่ปลุกเสกด้วยพระที่มีเมตตาที่คุณแบบสายกรรมฐานทางภาคอีสาน หรือหลวงพ่อที่มีเมตตามากๆเช่น พระเครื่องหลวงพ่อแนมกะตะปุญโญ วัดเขาหนอนครสวรรค์ ไม่ควรแขวนพระทางบู๊หรือคงกระพัน หรือทางอำนาจ เพราะจิตใจร้อนโกรธง่าย สำหรับพระทางอำนาจนั้น อำนาจของตัวเองมีแล้วไม่ต้องเสริม ให้หาพระทางเมตตาไว้เป็นยอดที่สุด พระเครื่องประจำราศีธนู เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดและปัญญาดี จะเอาตัวรอดได้เพราะปัญญาส่วนหนึ่งเหมือนกัน อาชีพการงานของคนในราศีนี้ เหมาะกับการเป็นเซลล์หรือการทำประมูลทำงานต่างๆรับราชการปานกลาง ทำงานส่วนตัวค้าขายพอเอาตัวรอดได้ พระเครื่องที่เหมาะกับคนราศีธนู คือ พระเครื่องที่มีมุมแหลม จะเป็นแบบห้าเหลี่ยมซุ้มแหลมหรือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแปดเหลี่ยมเป็นอาทิ ยกเว้นรูปสามเหลี่ยมจะไม่เป็นผลดี จะเป็นเนื้อผงเนื้อโลหะหรือเหรียญได้ทั้งสิ้น ส่วนพระนั้นไม่จำกัดปาง พระเครื่องประจำราศีมังกร ผู้ที่เกิดในราศีมังกร ควรแขวนพระที่มีพระนามของพระมหากษัตริย์ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง หรือไม่ ก็เป็นพระที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงเสด็จเททองหรือทรงประกอบพิธีจุดเทียนชัยพุทธาภิเษก ไม่ว่าจะเป็นพระปางเนื้อใด โดยคนในราศีนั้น จะต้องอาศัยพระนามของพระมหากษัตริย์ ที่ประดิษฐานในวัตถุมงคล ให้เป็นสีแก่ชีวิต และการงาน ทั้งสุภาพบุรุษและสตรีใช้แบบเดียวกันได้ พระเครื่องประจำราศีกุม เป็นคนอาภัพคนช่วยเหลือต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง แต่ช่วยเหลือคนอื่นได้หมด มีสติปัญญาดีและรู้รอบ ให้พยายามอดทนและทนอดให้มากที่สุด จะพบกับความสำเร็จ โดยคนที่เกิดในราศีนี้ จะพลิกฟื้นคืนตัวหรือมีฐานะดีได้ เพียงแต่พลิกฝ่ามือเดียวเมื่อเวลามาถึง พระที่ควรแขวนคือพระที่มีส่วนผสมของความเย็น เช่นน้ำ น้ำมนต์หรือน้ำมันหอมต่างๆหรือเป็นพระที่ผ่านการแช่น้ำมนต์ หรือพระที่เป็นเนื้อผงที่ไม่ผ่านความร้อนต่างๆไม่เหมาะจะแขวนพระเครื่องที่เป็นโลหะหรือเหรียญพระ ที่ควรแขวนควรเป็นปางสมาธิปางนาคปรกหรือพระปางประทานพร พระเครื่องประจำราศีมีน พระเจ้าสร้างให้คนราศีมีนเป็นผู้มีสติปัญญาในการพลิกแพลงหากินดี จึงมักจะทำมาหากินด้วยอาชีพต่างๆหมุนไปเวียนมา เป็นคนเปลี่ยนงานง่ายเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า สบายใจก็อยู่นานไม่สบายใจก็ลาออกเสีย เป็นคนไม่ยึดติดยศถาบรรดาศักดิ์ พระที่เหมาะสำหรับคนในราศีนี้คือ พระที่เป็นเนื้อโลหะหล่อหลอมด้วยไฟ หรือเหรียญที่ปลุกเสกด้วยอำนาจแห่งเตโชกสิณ พระกรุสมัยลพบุรี หรือพระที่เป็นพระออกศึกสงคราม เช่นพระพุทธชินราชดีกว่าพระอย่างอื่นจะช่วยเสริมด้านอำนาจที่อ่อนด้อยของตัวเอง และเป็นเกราะป้องกันอันตราย ให้แขวนพระปางมารวิชัยเพียงปางเดียว การห้อยพระนั้น ควรจะต้องตั้งจิตแบบที่คนโบราณได้ตั้งไว้ นั่นคือ เพื่อระลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัย ในข้อนี้ หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดจันทารามอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี บอกแก่ลูกหลานผู้ศรัทธาเสมอว่า การสร้างพระเครื่องของท่านขึ้นมาแจกจ่ายให้แก่ผู้เคารพศรัทธานั้น เพื่อให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นเครื่องเตือนใจ ทำให้จิตใจ เกาะติดอยู่ในความดี เมื่อจิตใจเกาะอยู่กับความดีตลอดเวลา นึกถึงพระตลอดเวลา ย่อมมีสติในการใช้ชีวิต จะทำความชั่วผิดบาป ก็จะทำให้เกิดความยับยั้งชั่งใจ แม้เวลาตาย จิตก็เกาะความดี นำไปสู่สุคติได้ นี่จึงเป็นการห้อยพระเครื่องที่ถูกต้อง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง พระเครื่องประจำราศีเกิด
ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ